กับเงาไปไหนก็ไปกับคุณแม่ไปกับคุณแม่คุณ
อืม
ค่ะ
แม่ยังหวงอยู่ไหมคะ
ก็ห่วงค่ะ เพราะว่าเราเป็นลูกสาวแล้วก็หนูเป็นน้องคนเล็กเป็นลูกคนเล็กที่บ้านด้วยค่ะก็เป็นธรรมดาที่แม่เขาต้องห่วงอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
แล้วเขามีบทบาทยังไงเวลาหวงนี่มีหนุ่มเข้ามาจีบนี่กว่าจะฝ่าด่านเข้ามาอยากรู้ขั้นตอนมันต้องยากมากอะ
<laughs> คุณแม่ก็
คุณแม่รู้จักทุกคนไหมคะ
แม่รู้จักทุกคนค่ะ
ขวัญเล่าเอง
อืม
แล้วก็
เลยไหมหรือว่ายังไง
เล่าหมดค่ะหนูไม่เล่าแม่ก็จะรู้เองอ่ะ
แม่เขามียานทิพย์มีลูกกอกแล้วกระซิบบอก
<laughs> ใช่ คือเป็นสัญ เหมือนกับเป็นสัญชาตญาณแม่ลูกมั้งคะอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
แม่ขวัญก็สนิทกับเพื่อนเพื่อนขวัญก็สนิทกับแม่ด้วยสนิทกับขวัญด้วย
อืม
ก็กลายเป็นแม่เหมือนมาอยู่ในแก๊งในกวนของเพื่อนเราอะค่ะ
อืม
เออ
บางทีก็หลุดไปด้วยนะ
ใช
บางทีเพื่อน่ ก็ไปพูดกับแม่ก็หลุดไปด้วยอย่างนี้ก็รู้หมดไงคุณท็อปอืม
อ๋อแม่ก็เลยรู้ด้วยเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆแล้วก็ต้องผ่าน
แต่คุณแม่ก็ไม่ว่าคุณแม่ไม่ได้ห้ามว่าจะให้คบใครหรือจะไม่ให้คบใครแต่ว่าคุณแม่สอนวิธีการดำเนินชีวิตของเรามากกว่าเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็โตแล้วพอสมควรใช่ไหมแม่ก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องพวกนี้อะค่ะ
อืม อืมคุณแม่สอนไงบ้างเรื่องเวลามีผู้ชายเข้ามาจีบต้องแบบต้องดูไงบ้างคุณแม่มีสอนไหม
อืม
คุณแม่ก็สอนให้รักคนที่ดีค่ะ
อืม
เพราะว่าขอให้รักคนที่ดีกับเราดีกับครอบครัวเราดีกับเพื่อนเรา
อืม
อืมค่ะ
อู้สอนเหมือนแม่พี่เดะเลยอ่ะ
อืม
อืมพี่เลยหาไม่ได้สักทีอยู่เนี่ย
แต่คุณนะต้องไปรักแล้วก็ไปให้ความดีของคุณนะปรากฏแก่บ้านเขาไม่ใช่เหรอคุณก้องคุณเป็นผู้ชาย
อ๋อลืมตายแล้วสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเห็นคนสวยๆก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
โอ้ยตายแล้วเอา
เอองงเลย
ไม่เป็นไรเราเป็นพวกเดียวกัน
เออพี่เลยงงเลย
ที่ผ่านมาก็ถือว่าข่าวคราวเยอะไม่ใช่ปีนี้นะที่ปีก่อนๆอะไรที่ผ่านมามีข่าวคราว
อืม
ค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมคะน้องขวัญ
อืม
ค่ะ
แต่ก็มีคนกลุ่มที่อย่างที่น้องขวัญบอกเป็นคนที่รักน้องขวัญแล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ
อืม
แล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่าแฟนคลับของเราก็เป็นส่วนสำคัญที่ให้กำลังใจเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเวลามีข่าวแฟนคลับเราบอกว่า
เมื่อพี่เขาก็จะบอกว่าเป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือคำบางคำมันเป็นคำพื้นๆแต่ว่ามันมีความหมายสำหรับคนที่ท้อคนที่กำลังจะล้มอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันได้คำพวกนี้หรือ
อืม
ได้ของที่แบบมันมี meaning กับเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่เขารู้ว่าขวัญชอบทานอะไรอย่างขวัญชอบทานลิ้นเป็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วช่วงที่ขวัญเหนื่อยๆพี่เขาเอาลิ้นเป็ดมาให้ขวัญ
ลิ้นเป็ด
ไม่จริงๆไม่
คนสวยต้องกินลิ้นเป็ด
<laughs> คือสมมติแล้วพี่เขาเอาของมาให้เราอย่างเงี้ยเราก็จะดีใจแล้วแล้วก็มีพลังที่เราจะทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบกินลิ้นเป็ดพี่ชอบกินเหงือกวัวแตกต่าง
เหนียวมากเลย
พี่ก้องอ่ะ
ไม่แต่ว่าน้องขวัญพูดเนี่ยเราเข้าใจเลยเวลาที่กำลังท้อแล้วก็มีคนที่รู้สึกดีกับเราจริงๆใช้คำพูดไม่กี่คำแต่มันโดนเนี่ยมันรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย
ใช่ คือมันได้จากความจริงใจที่ให้กันมากกว่าค่ะ
ค่ะ
สิ่งของที่แบบอาจจะมูลค่าน้อยอีกอันนี้มูลค่าแพงแต่ความจริงใจมันต่างกันมันก็
อืม
ใช่
อืม
อยากลองให้แฟนคลับก็พูดถึงน้องขวัญดูบ้างไหมคะ อยากฟังไหม
อยากค่ะ
อยากฟังนะคะงั้นเชิญแฟนคลับเลยนะคะ
นะ ครับ
อยากให้กำลัง่ใจหรือว่ามีอะไรก็เชิญ
นี มาแล้วอ่ะ
โธ่
ได้เลย
เอ้ยนึกก็มาให้กำลังใจเราเฉยๆปะโธ่
เออมาเชิญเลยเชิญเลยค่ะ
อ๋อมาจริงๆมีจริง
นี่ไงนม
มีนมมีนม
ๆโธ
มีน่มค่ะวันนี้ไม่มี
มีเชิญเลยเชิญเลย
ขอบคุณค่ะ
ลิ้นเป็ดนะคะ
สวัสดีค่
ขอบคุณ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
นี่เชิญเลย
เชิ
ะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
ญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะมานั่งเร็ว
เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวนั่งค่ะ
เชิญเลยเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะทั้งสองท่านเลยท่านนี้
ค่ะสวัสดี
คุณอะไรคะ
ชื่ออะไรฮะ
ค่ะค่ะชื่อนุ้ยค่ะ
ตัวค่ะ
นี่ตัว
น้องตัวนี่พี่นุ้ย
พี่
พี่
ค่ะ
นุ้ยค่ะ
พี่นุ้ยกับน้องตัวเป็นแฟนคลับ
นุ้ย
ค่ะ
น้องขวัญมากี่ปีแล้วคะ
ก็4-5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีทำไมถึงเริ่มแรกเป็นสมัครเป็นแฟนคลับของน้องขวัญ
ค่ะ อ๋อส่วนตัวนุ้ยนี่ก็คือ
คิดผิด
<laughs> แล้วส่วนตัวนี้ก็คือดู ละครน้องขวัญเขาอะค่ะเรื่องถึงเวลาค่ะก็แรงอะค่ะ
อ๋อ อืม
ตอนนั้นก็คือน้องเขาดังมากเลย
อื
<laughs> ก็ชอบ
ม
อืม
เขาน่ารักเล่นละครเก่งเงี้ยค่ะ
สวยด้วยเนาะ
สวยด้วยนะคะ
อืมอ่ะแล้วตัวล่ะตัวล่ะ
ก็เลยปลื้ม
ก็เข็มกะลาเหมือนกันค่ะแล้วก็มาเริ่มต้นก็จริงๆก็เลือดในดิน
จุดเริ่มต้น
อื
อ๋อ
เริ่มจะ
ม
เหมือนกันเริ่มจะตามน้องเขาอะไรเงี้ย
เริ่มเข้า
เป็นแฟนคลับเขาคนแรกเลยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เคยไปตามคนอื่นมาก่อน
ไม่เคย
อ๋อแต่คนนี้เป็นคนแรกที่เป็นแฟนเราเป็นแฟนคลับเขา
เหรอคะแล้วเวลาน้องเขาเจอข่าวอย่างเงี้ยพี่นุ้ยให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็ให้กำลังใจว่า สู้ๆนะมีเหมือนพี่ใครไม่เข้าใจแต่ว่ามีพี่
อืมพี่เข้าใจ
เข้าใจอะไร
อืม
มีพี่อยู่ข้าง
เงี้ย อยู่ข้างๆตลอดนะคะ
แล้วความรู้สึกเราเวลาอ่านข่าวอะคุณรู้สึกยังไงต่อข่าวต่างๆที่พูดถึงน้องในทางอย่างนั้นนะคะ
ก็ นุ้ยก็รู้สึกว่าจริงๆข่าวมันก็คือข่าวอย่างที่น้องเขาบอกจริงๆแหละ
อืม
เออ
เพราะว่าเราเห็นเขาใช่ไหมคะ
แต่ ใช่เราเห็นเขาไงถ้าคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาไม่เห็นน้องอย่างกับเราเนี่ย
อืม
เขาก็จะไม่รู้อะแต่เรารู้ไง
อืม
อืม
ๆอืม
เราก็พยายามจะบอกคนนั้นแต่ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็ไม่
อืมแล้วก็
เป็นไร
อืม
ตามติดไหมคะหมายถึงว่าเราตามวันหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อืม
ตารางการที่แบบว่าจะไปติดตามน้องขวัญอะไรยังไงบ้าง
ใช่ไหม ก็จริงๆก็ถ้าว่างอะนะก็ตามอย่างช่วงนี้ทำงานนึกว่าแบบเลิก
อืม
อืม
งานหรือแบบเสาร์อาทิตย์เงี้ยถ้านุ้ยว่างนุ้ยก็จะตาม
ก็ถือว่าใกล้ชิดนะ
คือเหมือนขวัญเป็นงานอดิเรกอะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไม่นะก็นั่นแหละค่ะ
ก็ถือว่าใกล้ชิดนะอย่างเงี้ย
อ่ะแล้ว ใช่ใกล้ชิดน้อง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นุ้ยนะแล้วตัวอะไรให้กำลังใจน้องขวัญยังไง
ก็ แบบเวลาพี่เขามีข่าวไม่ดีก็เหมือนที่พี่นุ้ยเขาบอกค่ะแบบ
อืม
เราไม่สามารถไปบังคับใครให้เชื่อข่าวไม่ให้เชื่อข่าวนี้ข่าวนั้นได้เราแบบเราอยู่ในนี้เราก็แบบรู้ว่าพี่เขาเป็นยังไง
อืมใช่
แบบข่าวมายังไงก็ เป็นไปตามมันเป็นกระแสเองเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
ใช่ อย่างที่น้องก็
อืม
มันเป็น
อืม
บอกอะอืม
ตามโลกในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็
อืม
แนวปลอบขวัญ
นี่ไง
อื
คุณก้องค่ะเอาของขวัญมาให้อะไรเนี่ยซื้อของให้ขวัญหนึ่งตัวเองหนึ่งคุณดูในมือตัวสิ
ม อ่า อ่ะตัว
เนี่ยไอตัวละ
ตัวซื้ออะไรให้น้องขวัญ
โดนัทค่ะ
ทำไมอะคะ
ทำไมถึงซื้อเออ
ก็
ไม่กลัวไม่กลัวน้องสาวเราแบบอือหือ
พี่สาว
พี่สาวอ่ะ
พี่สาวขยายขยายเหรอ
น้องน้อง
ไม่อะค่ะรักษาคน
เหมือนตัวหนูดิค่ะดูหน้าหนูสิคะ
ไม่ไงน้องเขาบอกว่าเขาซื้อให้ตัวเองเนี่ย
เออ
ประมาณสัก4 ชิ้นแล้วขวัญเอาไปชิ้นหนึ่ง
ชิ้นเดียว
แล้วพี่ขวัญชอบกินโดนัท
ก็จริงๆขวัญก็ชอบทานได้หลายอย่างแหละทุกอย่างแหละ
ชอบ ทุกอย่าง
หรือแม่กิน
แต่เด็ก
ขวัญกินหรือแม่กิน
พี่ขวัญ
พี่ขวัญกิน
แล้วของ
อ่ะ
แล้วก็มีนมอาหารที่น้องเขาก็ชอบทาน
คุณนุ้ยอะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ต้องรสนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะรสนี้เลยค่ะ
โอ้
ก็คือตั้งแต่ชอบตั้งแต่เขาออกมาใหม่ๆอะค่ะหนูก็จะกินกินตลอด
อืม
อืม
แล้วพอพวกพี่เขาเห็นหนูก็รู้ว่าหนูชอบ
เออ
ก็จะเป็น character พี่เขาเลยอะพอมาฉันก็จะมาอันเนี้ยสี่กระป๋องบ้างสองกระป๋องบ้างสี่กระป๋องก็คือจะรู้ว่าพี่นุ้ยมาอะไรอย่างเงี้
ใช่ ใช่
ไม่
ย
ค่ะ
ต้องซื้อเลยนะขวัญไม่ต้องซื้อเลยนะ
ไม่ต้องซื้อขอพี่เขากิน
ค่ะ
พี่นุ้ยก็จะส่งให้ตลอดเลยนะมิน่าถึง
อ่าเป็นนม
ผิวพรรณ
บำรุงใช่ค่ะเห็นไหมคะ
เอออ่ะมีอะไรที่จะบอกน้องขวัญกันบ้างไหม คุณนุ้ย
อ๋อก็ พี่ก็จะตามน้องขวัญนั่นแหละให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะ <laughs> อะไรล่ะ
<laughs>
เขินเขิน
คือก็ให้กำลังใจตลอดค่ะยังไง
อืม
ค่ะ
ก็จะเชื่อน้องขวัญเพราะเราก็รู้แล้วน้องเขาเป็นยังไงเงี้ย
อืม
ค่ะตามต่อไป
อืมอ่ะคุณตัว
ก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ในการทำงานในด้านเรียนก็จบแล้วก็ทำงานให้
อืม
มีกำลังใจทำงานต่อไป
ตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้น
เป็นกำลังใจต่อไป
จ้าขอบคุณ thank you จ้าขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
โอ้นะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มา
ค่ะคุณนุ้ย
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณตัวขอบคุณนะคะวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ทำให้เราเนี่ยเหมือนได้ตามติดใกล้ชิดน้องขวัญเข้าไปด้วยเป็นอีกหนึ่งแฟนคลับนะพวกเราก็ได้เป็นแฟนคลับน้องขวัญไปด้วย
ครับ จริงแต่ช่วงหน้าคุณท็อปโอ้โหน้องขวัญนะฮะบางคนบอกน้องขวัญเนี่ย
ขา
บางทีกะเป็นแมวเหมียว
น่ารัก
แต่บางทีก็กลายร่างเป็นแม่เสือสาว
อุ้ยยังไงอ่ะ
แต่อยากจะรู้ว่าเป็นแม่เสือสาวหรือเป็นแมวเหมียวต้องดูช่วงหน้า
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
ว้าว